สวัสดีครับ มาพบกับช่วงกระแสต่างประเทศ SPECIAL เราจะรวบรวมข่าวสารวงการฟุตบอล ข่าวดัง ข่าวเด่นของฟุตบอลต่างประเทศให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ อาร์เซนอลแสดงให้เห็นถึงฟอร์มการเล่นที่ไม่คงที่ ซึ่งความพ่ายแพ้ที่น่าผิดหวังให้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้พวกเขาตามหลังจ่าฝูงอย่างลิเวอร์พูลถึง 11 คะแนน ซึ่งเป็นช่องว่างที่ใหญ่มากในช่วงกลางฤดูกาล ข้อมูลจากซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของออปต้านะครับ ได้ประเมินโอกาสในการคว้าแชมป์ของอาร์เซนอลเหลือเพียงแค่ 1.33% เท่านั้น สถิติที่น่าตกใจนี้นะครับสะท้อนให้เห็นถึงสถานการณ์ที่ยากลำบากของทีม แม้จะมีชัยชนะที่น่าประทับใจในบางเกม แต่การขาดความสม่ำเสมอคือปัญหาใหญ่ โดยเฉพาะในเกมสำคัญที่พวกเขาควรจะเก็บ 3 แต้มได้ การเสียประตูในช่วงท้ายเกม และความผิดพลาดทางยุทธวิธี ได้ส่งผลกระทบต่อคะแนนรวมของพวกเขาอย่างมีนัยสำคัญ ปัญหาการบาดเจ็บเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ส่งผลกระทบต่ออาร์เซนอลในฤดูกาลนี้ นักเตะคนสำคัญหลายคนต้องพักฟื้นในช่วงเวลาที่ทีมต้องการพวกเขามากที่สุด บูกาโยซาก้า ปีกตัวเก่งที่เป็นกำลังสำคัญในการสร้างโอกาสทำประตู ประสบปัญหาอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้า ซึ่งทำให้เขาพลาดลงเล่นในเกมสำคัญหลายนัด ความเฉียบคมในแนวรุกของทีมลดลงอย่างเห็นได้ชัด เมื่อไม่มีเขา ไคฮาแวร์ตกองหน้าจำเป็นที่เริ่มปรับตัวเข้ากับทีมได้ดี ก็ได้มีปัญหาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อทำให้แผนการเล่นของอาร์เตต้าต้องเปลี่ยนไป ขณะที่กาเบรียลเคซุสและกาเบรียลมาติเนลลี่ต่างก็มีปัญหาการบาดเจ็บเป็นระยะระยะ การขาดนักเตะหลักที่ทำให้ทีมต้องพึ่งพานักเตะดาวรุ่งที่มีประสบการณ์น้อย ซึ่งแม้จะมีพรสวรรค์แต่ยังขาดความเด็ดขาดและประสบการณ์ในการรับมือกับความกดดันในเกมระดับสูง หากมองไปที่โปรแกรมการแข่งขันที่เหลืออยู่ อาร์เซนอลยังมีโอกาสที่จะกลับมาสู่เส้นทางการลุ้นแชมป์ แต่พวกเขาจำเป็นต้องทำผลงานให้ดีที่สุดในทุกเกม โดยเฉพาะการเผชิญหน้ากับคู่แข่งรายใหญ่ การพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่โอลด์แทฟฟอร์ดจะเป็นเกมที่ท้าทายอย่างมาก แม้ว่าปีศาจแดงจะมีฟอร์มที่ไม่คงที่ แต่พวกเขามักจะเล่นดีในเกมใหญ่ เช่นเดียวกับการเยือนสแตมฟอร์ดบริดจ์เพื่อพบกับเชลซีที่กำลังอยู่ในช่วงการปรับปรุงทีม เกมเหย้าที่เอมิเรตสเตเดียมกับลิเวอร์พูลอาจเป็นเกมตัดสินชะตาในการลุ้นแชมป์ หากอาร์เซนอลสามารถเอาชนะจ่าฝูงได้ พวกเขาจะสามารถลดช่องว่างของคะแนน และสร้างแรงผลักดันด้านจิตวิทยาที่สำคัญ นอกจากนี้นะครับยังมีเกมที่ต้องพบกับทีมกลางตารางและท้ายตาราง ซึ่งไอปืนใหญ่จำเป็นต้องเก็บชัยชนะให้ได้ในทุกเกม การพลาดท่าในเกมเหล่านี้จะเป็นการปิดโอกาสในการลุ้นแชมป์โดยสิ้นเชิง แกรี่ เนวิล อดีตกองหลังของแมนยูไนเต็ดได้ให้ความเห็นเกี่ยวกับโอกาสในการคว้าแชมป์ของอาร์เซนอลว่าอาร์เซนอลยังมีศักยภาพที่จะกลับมา แต่พวกเขาต้องชนะทุกเกมที่เหลือ ซึ่งเป็นภารกิจที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ ในขณะที่เธียรี่ อองรีตำนานของอาร์เซนอลเอง มีมุมมองที่เป็นบวกมากกว่า โดยกล่าวไว้ว่า สิ่งที่อาร์เซนอลขาดคือความสม่ำเสมอ หากพวกเขาสามารถแก้ปัญหานี้ได้ ทุกอย่างยังไม่จบ มีตัวอย่างมากมายในประวัติศาสตร์ของทีมที่ตามหลังมาไกล แต่ยังสามารถคว้าแชมป์ได้ ทั้งนี้นะครับ แฟนบอลของอาร์เซนอลเองยังคงมีหวังแม้จะเผชิญกับสถานการณ์ที่ท้าทาย มีความคิดเห็นส่วนใหญ่จากโซเชียลมีเดียแสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นในทีมและผู้จัดการทีม ยิ่งยากยิ่งต้องสู้ ทีมไหนก็คว้าแชมป์ไม่ได้ทุกปี แต่เราจะสู้จนเกมสุดท้าย ไม่มีใครคาดหวังให้เราเป็นแชมป์ตั้งแต่เริ่มฤดูกาล แต่เราได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเราสามารถแข่งขันกับทีมที่ดีที่สุดได้ หนึ่งในแฟนบอลอาร์เซนอลกล่าวไว้นะครับ อีกความเห็นที่น่าสนใจก็คือ แม้เราจะไม่ได้แชมป์ปีนี้ แต่เราเห็นความก้าวหน้าภายใต้การนำทีมของอาร์เตต้า เราต้องอดทนและเชื่อในกระบวนการลิเวอร์พูลกับคล็อปก็ต้องใช้เวลาก่อนที่พวกเขาจะประสบความสำเร็จ ซึ่งแม้ว่าโอกาสในการคว้าแชมป์ของอาร์เซนอลจะลดลงอย่างมากนะครับ แต่ในโลกของฟุตบอลทุกอย่างเป็นไปได้เสมอ พวกเขายังมีเวลาที่จะพลิกสถานการณ์ แต่ต้องอาศัยปัจจัยหลายอย่างรวมกัน การกลับมาของนักเตะที่บาดเจ็บ ฟอร์มการเล่นที่ดีขึ้น และผลการแข่งขันที่เป็นใจจากคู่แข่ง จะเป็นกุญแจสำคัญในการกลับมาลุ้นแชมป์อีกครั้ง แต่อย่างไรก็ตาม สิ่งที่สำคัญที่สุดของการมุ่งเน้นที่เกมต่อเกม และไม่คิดถึงภาพรวมที่ใหญ่เกินไป ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร อาร์เซนอลได้แสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้า ภายใต้การนำทีมของอาร์เตต้า และนี่นะครับอาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการกลับมาสู่ความยิ่งใหญ่อีกครั้งของทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลในอนาคต และกลับมาพบกับช่วงกระแสต่างประเทศ SPECIAL ได้ใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานกระแสต่างประเทศกันด้วยนะครับ